ไปดูอีกหนึ่งหน้าเรื่องราวที่น่ารักนะคะของเรื่องราวของเด็กๆคือเด็กเนี่ยนะคุณผู้ชมเวลาที่เขาถูกเกลี้ยกล่อมเขาก็จะยอมพูดโดยง่ายและถ้าเกิดโดนจ่ายด้วยเนี่ยนะ20 บาทนะจ่ายไปปุ๊บพูดหมดเลย
แม่เล่นไพ่ไหม เล่นเหรอเล่นที่ไหนอ่ะ
เอานี้คนไหนเล่นไพ่ชี้นะชี้ให้ลุงดูหน่อยคนไหน คนนี้เล่นไพ่เหรอ
เล่นบ้านใครเล่นบ้านใครบอกลุงหน่อย บ้านยายนุชอยู่ที่ไหนบ้านยายนุชพาลุงไปหน่อยดิ
อันนี้ชื่ออะไร
กล้องลูกกล้องเข้าไปเร็วในรถเร็วมันร้อนลูก
เอาไปยายนุชยอมมอบตัวซะ
ไปบ้านยายนุชอยู่ไหนไป
ตอนนี้พยานมาพร้อมมาเต็ม
พยานปากเอกเลย
พยานปากเอกบอกหมดแล้วค่ะคุณบอกหมดเลยทั้งแม่กับยายนุชตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย แม่ก็อยู่ในรถนั่นแหละแม่เป็นคนถ่ายคลิปลูกชายยืนคุยกับพี่ตำรวจสายตรวจ2นายอยู่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมในอำเภอเมืองนครปฐมนะคะสังเกตในมือนี่มือหนูน้อยอ่ะมีอะไรมีเงิน20 บาท
เฮ้ยได้มาจากไหนอ่ะ
น่าจะเป็นเงินจากพี่ตำรวจที่ให้มา
พี่ตำรวจ
เป็นค่าข่าวว่างั้น <laughs> เป็นค่าข่าว บอกให้20 บาทนะถามอะไรบอกหมดเลย
ไอ้หนูก็เลย
บอกหมดทุกอย่าง
เลยว่าแม่เนี่ยเล่นไพ่อยู่ที่ไหนใครเล่นบ้างเล่นยังไงนะฮะ ตำรวจก็ยิ้มใหญ่เลยบอกโอ้ไม่ทำงานเหนื่อยแล้วงานนี้
สบายแล้ว
ได้ข้อมูลมาเลยคลิปนี้ถูกใจชาวเน็ตอย่างมากนะคะโพสต์ไปแค่วันเดียวคนดูเป็นล้านอ่ะ
เป็นล้านเลย
3,200,000 ครั้ง
เอ็นดูไง
มีคนมาแสดงความคิดเห็น 3,000 ข้อความ
นี่เจ้าพนักงานติดสินบนผู้ต้องหาครับอันนี้คอมเมนต์นะอันนี้คอมเมนต์นะ
ก็ว่ากันไป
20 บาทถึงกับบ้านยายนุชสั่นสะเทือน
บางคนเป็นห่วงยายนุชนะ บอกตอนนี้ยายนุชยังดีอยู่ไหมเพราะว่างานเข้าไม่ทันตั้งตัวโอ้โห อันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันเอาเองแล้วกันนะ
โอ้ไม่ต้องเดาฮะตอนนี้ยายนุชไม่ได้อยู่บ้านแล้วฮะ
ปิดบ้านเงียบเลย
ยายนุชอยู่สน.ครับตอนนี้
อ๋อโดนซะแล้ว หยอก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 
เอ็นดู
แซวสนุกสนุกดูคลิปสนุกสนุกแบบนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูกันทีละคนทีละคนทีละคนมีของผมชิสาและน้องใบตองดู